ต่อไปจะเป็นหัวข้อขีตปฏิบัติในหมวดปัญจกคือหมวด5นะครับหับวข้อที่1เรื่องของศีลห้านะครับได้แก่ปานาติปาตาเวรมณี 2. อธินาธานาเวรมณี 3. กาเมสุเมชาจาราเวรมณีสมุสาวาธาเวรมณี 5. สุราเมระยามัชฌะปมาตฐานาเวรมณีนะครับศีลห้านะครับเป็นเหตุให อยู่ดีกินดีครับมั่งมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุขนะครับให้เราจำความหมายเอาไว้นะครับว่าผลของการรักษาสีนห้านะครับเรามาดูนะครับสีลห้านะครับเมื่อแยกออกมาแล้วนะครับมีทั้งหมด8ข้อนะครับ8ข้อที่เป็นผลของการละเมิดนะครับสีลข้อที่1นนะครับคือการไม่ฆ่าสัตว์นะครับเมื่อเราฆ่าสัตว์แล้วนะครับ ผลที่จะได้ก็คือจะทําให้เป็นคนมีอายุสั้นนะครับ 2. การลักทรัพย์นะครับการไม่รักษาศินข้อที่2จะส่งผลให้พวกทรัพย์ของตนนะครับจะชิบหาย 3. การประพฤติผิดในกามหรือทําชู้นะครับจะอํานวยให้มีคู่เวรจองล้างจองผ่านมากนะครับในข้อที่4คือการไม่พูดเท็จนะครับได้ขยายออกมาอีก เป็น4ข้อย่อยนะครับก็คือข้อที่4นี้นะครับเมื่อเราพูดเท็จก็จะทำให้เราถูกกล่าวตูนะครับในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงการพูดสอดเสียดนะครับก็จะส่งผลให้แตกจากมิตรการพูดคำหยาบก็จะส่งผลให้ได้ฟังแต่เสียงที่ไม่ชื่นใจนะครับการพูดเพอเจอก็จะส่งผลให้ วาจาไม่เป็นที่เชื่อถือนะครับต่อไปศีลข้อที่5นะครับก็คือการเว้นจากการดื่มน้ำเมาเมื่อประพฤติร่วงละเมิดศีลแล้วนะครับก็จะอำนวยให้เป็นคนบ้านะครับข้อสอบเคยถามว่าศีลที่คฤหรสถ์ควรรักษาเป็นนิดคือศีลอะไรหมายถึงศีลที่ประชาชนนะครับ ชาวพุทธควรรักษาอยู่สม่ำเสมอนะครับก็ได้แก่ศีลห้านะครับได้แก่ศีลห้ามีอะไรบ้าง 1. ก็คือเว้นจากการทําชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไป 2. เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย 3. เว้นจากการประพฤติผิดในการม 4. เว้นจากการพูดเท็จ 5. เว้นจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมลัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนะครับเราอาจจะเลือกตอบในส่วนที่เป็นความหมายนะครับเพียงเท่านี้ก็ได้นะครับหับวข้อที่2ครับมิจฉาวณิชชา5อย่างครับมิจฉาวณิชชาคือการค้าขายที่ไม่ชอบธรรมนะครับอุบาสกอุบาสิกาในพระพุทธศาสนานะครับไม่ควรประกอบอาชีพนี้ ได้แก่1การค้าขายเครื่องประหาร2การค้าขายมนุษย์ 3. การค้าขายสัตว์สำหรับค่าเพื่อเป็นอาหาร4การค้าขายน้ำเมา5การค้าขายยาพิษนะครับมิจฉาวณิจชาคือการค้าขายที่ไม่ชอบทำนะครับให้เราจำคำสำคัญไว้ก็คือเรื่องของการค้าขายนะครับให้นึกถึงมิจฉาวนิจชานะครับ ข้อสอบไปถามว่ามิจฉาวนิจชาคืออะไรก็คือการค้าขายที่ไม่ชอบทำนะครับการค้าขายเด็กจัดเป็นมิจฉาวณิจชาข้อใดดูทีละข้อนะครับการค้าขายเด็กจัดเข้าในการค้าขายมนุษย์นะครับต่อไปการค้าขายยาเสพติดจัดเป็นมิจฉาวณิจชาข้อใดครับการค้าขายยาเสพติดจัดเข้าในค้าขายน้ำเมา และการค้าขายเบ็ดตกปลานะครับให้คนซื้อเอาไปตกปลาเนี่ยจัดเป็นมิจฉาวณิชาข้อใดการค้าขายเบ็ดตกปลาจัดเข้าในการค้าขายเครื่องประหารนะครับข้อต่อมาถามว่าอุบาสกอุบาสิกาได้แก่บุคคลเช่นอะไรคำตอบนะครับได้แก่คฤรือหัด พูดถึงพระรัตนตรัยเป็นสารณะนะครับก็คือได้รับไตราสารณคมนะครับขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้วการค้าขายที่ห้ามอุบาสกอุบาสิกาประกอบคืออะไรบ้างก็คือ 1. ค้าขายเครื่องประหาร 2. ค้าขายมนุษย์3ค้าขายสาัตว์สำหรับฆ่าเพื่อเป็นอาหาร 4. ค้าขายน้ำเมาและ5ค้าขายยาพิษนะครับ ข้อต่อมาครับถามว่าการค้าขายสุราครับเป็นอาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยให้ความเห็นได้ว่าอย่างไรนะครับดูลักษณะคำถามแบบนี้นะครับจะมีคำสําคัญก็คือการค้าขายนะครับในทางพระพุทธศาสนานะครับจัดเป็นมิจฉาวานิจชานะครับจำไปตอบเลยนะครับ การค้าขายไม่ชอบทำเป็นข้อห้ามอุบาสกนะครับรวมถึงอุบาสิกาไม่ควรประกอบอาชีพเหล่านี้นะครับหัวข้อที่3ครับสมบัติของอุบาสก5อย่างนะครับทั้งชายและหญิงนะครับรวมทั้งชายและหญิงด้วยได้แก่1มีคุณสมบัติคือต้องประกอบด้วยศรัทธา 2. มีศีลบริสุทธิ์ สามไม่ถือมงคลตื่นข่างคือเชื่อเรื่องของกรรมแต่ไม่เชื่อเรื่องมงคลนะครับสี่ไม่แสวงหาเกตบุญนอกพระพุทธศาสนา 5. าบำเพ็ญบุญแต่ในพระพุทธศาสนานะครับอุบาสกธรรมนะครับคือคุณสมบัติประจำตัวของครือขัาผู้นับถือพระพุทธศาสนานะครับเราต้องดูคําสสำคัญไว้นะครับว่า คุณสมบัติประจำตัวของคฤาัิหันะครับจะต้องมีสมบัติอุบาสกให้อย่างนี้นะครับมาดูนะครับอุบาสกอุบาสิกาควรตั้งอยู่ในคุณสมบัติอะไรบ้างอย่างนี้นะครับเราจะต้องนึกนึกถึงให้ได้นะครับว่าคุณสมบัติหรือสมบัติเนี่ยก็ลักษณะเดียวกันนะครับว่าจะกล่าวถึงคุณลักษณะน,นะครับ ของอุบาสกอุบาสิกานะครับว่าจะต้องประกอบไปด้วยคุณสมบัติอย่างนี้นะครับ5อย่างนี้จึงจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดีนะครับคือประกอบด้วยศรัทธา 2. มีศีลบริสุทธิ์ 3. ไม่ถือมงคลตื่นข่าวคือเชื่อเรื่องกรรมไม่เชื่อมงคล 4. ไม่สแสวงหาเขตบุญนอกพระพุทธศาสนา 5. บําบำเพ็ญบุญแต่ในพระพุทธศาสนานะครับ